สวัสดีค่ะมาเบิ่งอันไทยบ้านนอกเฮ็ดหยังเด้อค่ะนี่ไทยบ้านนอกเฮ็ดหยัง
ปลูกหญ้าแฝกครับ
ไทยบ้านนอกปลูกยายาแฝกแม่นบ่
ครับผมหญ้าแฝก
ยาแฝกเบิ่งมันลักเฮ็ดงานอยู่ผู้เดียว
ครับผม
โอ้ยน่าสงสารเนาะ
ครับผม
<laughs>
ไปนี่แหละครับ
ฮะ
ซอยลุงเพิ่นครับ
<laughs> มาปลูกให้ลุงเด้อค่ะลุงบ่มีเวลาปลูกเด้อค่ะ อันนี้มันต้นนี้ยังนั่นน่ะเนี่ย นี่ไหม
ต้นกระดุมครับกระดุมกระดุมทอง
ฮะ
กระดุมทองครับ
ต้นกระดุมทอง อืม แมงตับเต่าก็ลงไปบ่ได้เด้อค่ะย่านมื่น
มันจะลงมาได้อันตราย
นี่เด้อค่ะบรรยากาศข้างๆนะคะนี่ ต้องรดน้ำบ่นี่ค่ะ
ฮดครับ
อ๋อ
โอ้ยครับมาเลยยุงกัดหัวพี่น้องเอ้ย
<laughs> ผมกับบ่มีแม่นบ่
ครับผม
<laughs> ยุงกัดหูเด้อค่ะขับมา <laughs> กัดหูไทยบ้านนอกเด้อค่ะ <coughs> นี่ค่ะ มาเบิ่งคนหน่อยเฮาปลูกต้นอันหญ้าแฝกเด้อค่ะนี่
ครับ
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่บ้านคือสิปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนาะไทยบ้านนอกเนาะ
ครับผม
โอ้ยคือสิเก่งคือสิขยันข้างน้อยเจ้านี่เนาะ ต้องใส่เบิดมือบ่ได้เซามือเซาตีนแม่นบ่
ไหน
เจ้าน่ะ
มื้อไหน
มื้อนี้น่ะ
โอ้มื้อนี้ก็ตั้งแต่พุ่นแล้วตั้งแต่มันเขาปลูกฝั่งพุ่นมานำนะ
โอ้ยแมงตับเต่าบ่ได้ออกมา
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โทรศัพท์แมงตับเต่าบ่ดีแต่เช้าเลยบ่มีอารมณ์ถ่ายคลิปเลย
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อันอันอีหยังเขาเอิ้นว่าอันพื้นที่มันเต็มไหม แก้ไขอยู่เบิดมือ ก็เลยบ่ได้ออกมา นี่เด้อค่ะปลูกไปทั้งพุ่นนะคะ ไทยบ้านนอกปลูกมาผู้เดียวเด้อค่ะตั้งแต่พุ่นเด้อค่ะข้างหลังพุ่นนะ พุ่นเด้อค่ะ อันนี้ก็
มานำหลายคนอยู่พี่น้องนะ
บ่ พี่โจ้ คือบ่ไปปลูกซอยไทยบ้านนอก ฮะนี่พี่โจ้เด้อค่ะเนี่ย โจ้กกก
ครับโอ้ยโอ้ยอย่าลงมาทอนมันอันตราย
โจ้กกก
ผมแม่นว่าบ่อยากให้ปลูกมันซักนะ <laughs> มันสิตกคลอง ตกไงตกไง ครับมันตกคลองโอ้ยตายละ
นี่ค่ะสิพามาเบิ่งอันไทยบ้านนอกปลูกผู้เดียวเด้ออันนี้ เพิ่นบ่ให้ผู้ใดลงไปเด้อค่ะยันมื่น
ครับ
นี่ค่ะเบิ่งบรรยากาศนี่สั้นคือ
เบิดแนะนำนะ